สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับรถหล่อสายแรงนะคะ ท่านใดสายซิ่งนะคะ ชอบขี่แรงๆนะคะ จัดไปเป็นเพื่อนคู่ใจกันได้สบายเลยค่ะ กับรถ Isuzu d-max all new นะคะ คันนี้ปี 2015 ค่ะ ราคา 179,000 บาท ราคานี้ถือว่าใช้งานกันได้นะคะ สบายๆค่ะไม่แพงนะทุกท่าน แต่เป็นราคาเงินสดค่ะ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ ใช้งานปกติ แอร์เย็นสภาพพร้อมใช้นะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะพวงมาลัยเป็น power นะคะ เน้นไปตามสภาพ สนใจดูรถด้วยตนเองได้แถวลาดกระบังเลยค่ะ โทรคุยสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าต้องการนัดดูรถนะคะ ท่านโทรคุยกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ โทรนัดล่วงหน้าค่ะ และที่สำคัญควรเดินทางไปดูด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน แอดมินเพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นให้รับชมกันเท่านั้นนะคะ ในวันนี้ขอลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ